เป็นคู่ชิงงานแข่ง Battle of ตลิ่งชันนะคะ ระหว่าง deck ตัวตึงไกรลาดนะกับ deck รถถัง โอเคค่ะเก็บไมค์เลย
หนึ่ง
ได้เลย
อุ๊ย
ผมเปลี่ยนใบหนึ่ง
เปลี่ยนสองใบ
เปลี่ยนใบหนึ่งเปลี่ยนสองดีกว่า ขอเปลี่ยนสองแล้วกันครับ หนึ่งสอง ปึ๊บ
นะ
โอเคผมเริ่มก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เอ่อ
ตอนนี้เด็กที่ไม่ชอบคือขุยคอนนายเลย
ตัวทำอะไร นะทิ้ง
อย่าบอกว่าเทพบวกขุยคอนนายอุ้ย
ทิ้งสาม ทิ้งสามลงสอง ทิ้งสี่ลงหนึ่ง
โอ้
ครับ
โอ
แล้วก็บูทบูทเล่นๆไม่มีอะไรครับไม่ผ่านนะครับ
้ อุ้ยตกใจเลย จั่วหนึ่ง ที่ให้ monster
ครับอะไรพี่เออ
นี่
คืออะไรเรียกได้ใช่ไหม
ขัดไหมใช่ใช่คือพี่จะเรียก monster มาหนึ่งตัวแล้วน้องก็เรียก
ครับผม
monster มาหนึ่งตัวขัดไหม
เอ่อเขาบอกว่าขัดอ่ะขัดก็ได้อ่ะ
อ่าถ้าเกิดจะขัดอย่างนี้
ขัดกลับ
พี่ก็เลยผ่าน
โอเคครับ ผ่านเลยเหรอไม่ไม่ลงเลยเลยเอาผมก็กระหน่ำเลยอย่างงี้เอ้ยมือมือหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง พี่รอจั่วแล้วเคาน์เตอร์ทีเดียว
ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
คำนวณเลยนะ ไม่หรอกไม่มีคอ
คิดไปเยอะเครียด
ไม่มีคอ
คิดเยอะเครียด อ่าผม
เจ้าข้าดีเอ้ยเอาไม่มีไม่มีไม่มี
เอ่อ ไม่ต้องคิดแล้ว ครับเคาน์เตอร์อย่างเดียวเหรอ เครียดเลยอย่างนี้แต่ขี้เกียจคิดอะเอาหวดหวดไปเลยสองเลือดไปเลย
เข้าเลย
บางคนเขาชอบกักเล่นเกมช้า
จริงพี่อ่ะไม่อยากเล่นเกมช้าแค่พี่ไม่มีตัวตี
แต่เกมตอนแรกเห็นยื้ออยู่ตอนแรกวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวตีไง
ยื้อกัน ยื้อกันหนัก
อ่าโอ้โห โอ้โหครั้งนี้มีเยอะ จ่ายห้า
ครับผม
ลง
มาแล้วรถถัง
แล้วก็จากนั้น จ่ายสาม
ครับผม
ลงคิวได้หนึ่ง
ครับผม
แล้วก็โดดขึ้นรถ แล้วจากนั้นใช้ ช็อตกัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตี
พลังเท่าไหร่ครับ
พลังห้า
ตีตัวไหนเอ่ย
ตีนี่ดีกว่าในอิน
พลังสองปล่อยครับ
พระอิน แอดน้อยดีแล้วก็เอฟเฟกต์นี่ก็คือเมื่อทำลายได้จะหงาย life ด้วย
ได้ครับหงายไป
ตามกฎขอบคุณครับผ่านแล้ว
ขอบคุณได้หงายก็ได้จั่วนะสิก็ดี
ได้
นี่นะตัวหนึ่งแล้วก็นี่นะครับ
รถถังมันต้องเล่นอย่างเงี้ยเพราะรถถังมันตีตีเข้าไม่ค่อยได้
ครับผม อ่ามาถึงนี่เลย
อุ้ยใช้เลยครับ
หนึ่งสองเพิ่มทรัพยากรก่อน
อยากใช้บ้างจังเลยอ่ะ
พลังเท่าไหร่เอ่ยห้า
พลังห้า กันตายหนึ่งรอบ
เพราะว่าตัวนั้น
ใช่
ทิ้งหนึ่งครับ ใช้หาอะไรได้บอกว่าแต่ช่างมันขี้เกียจคิดไว้ลงนี่ไปเพิ่มครับ
เอ้ย อืมแบงค์
แล้วก็ ขอผ่าหวดไม่ได้พลังห้าไม่ไหวผ่านครับสู้ไม่ได้
พลังห้า ขอตั้งตี จั่วหนึ่ง ติดขวานเลยแอคเจ็ดกลัวโดนกล้วย ตี
ตัวไหนดีครับ
แอคเจ็ดตี
ตัวไหนดีอ๋อเหมือนกัน
โดนทำลาย
โอเคครับ
อีกหนึ่ง
ครับได้จั่วไม่เป็นไร
ขอบคุณครับผ่านแล้ว
ครับผมเอ่อจั่วหนึ่งจากธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จั่วอะไรวะจั่วจากไลท์เออ
จากไลฟ์
ก็เดี๋ยวฟึบฟึบ
รถถังไม่ขึ้นเลย
โอ้มันติดเยอะเว้ย มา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 
ไปหามาเลยนะเนี่ย
อยากตี ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยฮะ
ไปหามาเลยนะ
แต่ว่าใช้นี่
ใช่
นี่ ใช้ชอนเจริญนะครับหนึ่งสอง
พอเจออีกแล้วเหรอ
ใช่ครับขาดไหมเออลืม
ไม่ไม่ขาดไม่ขาด พี่อยากได้สักใบจัง
เอาเดี๋ยวก็เนี่ยแข่งก็ได้แล้วนี่
ไม่ไม่หมายถึงว่าในเด็กพี่อะ
อ๋อ
อยากจั่วอยาก
อ๋อพลังเลยนะครับ
พลังเจ็ด
มันเยอะจังวะ
นี่ไงบอกเพิ่มอีกพอขวานเงิน
พลังเจ็ดเลยเหรอวะ
ใช่
เยอะเยอะชิบเป่ง
เฮ้ยยังไม่พอกันไปหนึ่งรอบนี่
เออ
เออเลยเออเลย
พลังเจ็ดเหรอ
พลังเจ็ด แพ้อยู่ใบเดียวอ่ะ
พลังเจ็ดนั้นก็วัดดีกว่า
อุ้ยวัดเลยเหรอ พลังเจ็ดเลยนะ
วัดดีกว่าเฮียมันเจ็ดมันเยอะจังวะ
กลัวกันหน่อยกลัวกันหน่อย
เฮียมันเยอะว่ะ
อย่าอย่าพูดว่าวัดกันดิกลัวกลัวหน่อยเจ็ดเลยนะ
ค่อยค่อย ค่อยค่อยยื้อกัน
อุ้ยหก ไอ้นี่เขาเยอะเหมือนกันนะหกเนี่ย
บอกแล้ว ผ่านครับผ่าน
ตัวหนึ่ง ที่ทำอะไรไม่ได้นอกจาก โอ้ยไปเลย
พลังเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
เจ็ดกันตาย ไปกล้วย
เออทำลายแทน
ครับผม
ผ่าน อันอันนี้มันแค่จนจบ turn เนาะ
ใช่ครับ
โอเคกลับมาเท่าเดิมนะเจ็ด
แต่มันตีไม่ได้ไม่มีคนขี่
นี่ ขวานมันล็อก
ไอ้เหี้ยคนขวานเออลืมไอ้เหี้ย โอเคจบผ่านเธอไปแล้วครับ
พี่มีขวานไงล่ะใช่ใช่ใช่
ตัวหนึ่ง เออไหวเหี้ยมันติดขวาน
ขวานเป็นของที่ทำให้ทหารไอ้
มันไม่เข้ากันเลยขวานกับรถถัง
ใช่ใช่ รถถังเป็นเพียงอย่างเดียวคือขวานเนี่ยทำให้มันตีได้
ใช้ไม่ได้ พลังเท่าไหร่นะครับ
เจ็ด ใหญ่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 
นี่พลังหก พลังหก เครียดเลย เครียดเลย เออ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  ติดขวางครับ
โอ้โห โอ้โหไอ้นี่ใหญ่ ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป ใหญ่ไป
แย่แล้ว
ใหญ่ไป
แม่งเจ็บมันจะหัวสักหน่อย
ตะกี้ตะกี้ไม่ไหวจริงใหญ่ไป
อืมงั้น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 
โหตะกี้แปดโหถ้าเคยยืนแปดนี่แบบ ไม่มีอะไรขัดเลยเนี่ย
หิวเลือดเล่น
อ่า
หิวเลือดเล่น หิวเลือดเล่นเอา หลังอุ้ยตีไม่ได้ผ่าน ต้องติดขวาอีกใบนะ
อืม จ่าย ทิ้งขวาเลย
ใส่หก
ล่องคิวหนึ่ง แล้วก็ล่องกันตาย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับตอนตอนลง
ตอนลงอุบัติเหตุเหรอ
ดีป่าวะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
อ่างั้นก็กระโดด ตีเลยแอคเจ็ด
พลังอะไรครับ แอร์เจ็ด
มีกล้วย
แอร์เจ็ดกันตาย นี่เลยครับ
เจ้าก้าอุ้ย อุ้ยไปหมดเลยไปหมดเลยพอพอพอกันนี้มันไม่ได้ถูกทำลายไง
ครับอ๋อ
มันมันเป็นการเอาลงไปเลย
อ๋อไม่เหมือนกันอ๋อครับ
ผ่าน
เย้โอ้ยเคลียร์มันได้แล้วเว้ยเหี้ยเคลียร์แบบงงๆเลยครับ
อ้า
ตัวหนึ่ง
อ้า
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรโชคดีฮะ
ศูนย์ลง
โชคดีฮะที่ตะเกียมันฮิวไม่มีฮิวนี่คือ
มือมือเท่าไหร่ครับมือศูนย์เย้
มือไม่
เออศูนย์เหรอ
แต่ตะเกียบอกเลยตะเกียไม่มีฮิวแม่งลงมาเพียบตีตายเลย
เข้าไลฟ์ไปสองนะครับขี้เกียจคิด
นะอันนี้คือจั่วปกติ
สองสามใช่ครับแล้วก็สองอ่าให้โอกาสในการตั้งใหม่
จั่วจากไลฟ์ ได้เวลาเริ่มต้นใหม่ ความเจริญ
ไม่ขัดครับเอาเลย
ได้ ชนี่ชนี่ชนี่นี่
อืม
อะไรขัดไหม
ไม่ขาดครับของดีอันเนี้ยเข้าข้างผมเลยอันเนี้ยของดี
อื ม ใช่ใช่ใช่ อืม อุ้ย ไม่อยากไม่ไม่อยากทำอะไร <laughs> บนมือไม่ไม่อยากทำอะไรแต่ไม่ได้อันนี้ สิง
สิงสามครับ
เอ้า ไม่มีเหรอ เอาเอาเอาไอ้นี่แล้วกัน
ครับ
ขึ้นมือ จากนั้นก็ โหของดีเลยของดีเลย ห้าหกห้าหกงั้นก็ต้องยอม ยอมจ่ายคอร์สห้าลงรถถัง
อ่า เดี๋ยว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 
ติดขวานอุ้ยอุบัติเหตุตายไปก่อน
ไม่ต้องติด ให้ ให้ให้ให้ขวานอยู่ที่บนมือต่อไป
ผ่านไหม
ครับมือสองตัว
ยอม ยอม
ตัวหนึ่ง
ขัดทุกดอก
เดฟินี่ โอ้โห หงายหงาย
อุบัติเหตุรถถังมาปุ๊บคว่ำเลยอู้
สี่ ลง ราคาอะไรไหมครับ สี่ลงไม่ขัดอะไร ไม่ขัดอะไรนั่นก็ติดขวานให้พี่แบงค์อีกรอบหนึ่งรถถังเก่งนะ
กลัว
ก็ไล่ไล่ครับ ทำอะไรไหมครับ
ไม่
โอ้ยไม่เลยสวนเลย
นี่ กะจะมีนี่ขัดหน่อยแต่ดงอุบัติเหตุไปจบเลย
อ๋อ
ตอน
ชนะแบบงงง
ตอนแรกอาจจะขโมยหน่อยขโมยแบงค์เนี่ยโอ้โหแอดเยอะเลยแต่โอ้
ไม่มีตัว
นี่ก็ได้ผม อืม เผยสละ แพ้ครับผม
โอ้